หมูประชาชนนะทั้งพระไตรปิฎกทั้งหนังสือธรรมะอะไรต่างๆเนี่ยทุกเล่มเลยมาอ่านหมดนะะอ่านไม่ใช่สิบรอบยี่สิบรอบแปดสิบรอบร้อยรอบท่านค้นด้วยคว้าด้วยแล้วนามาใช้ด้วยแล้วสมเนีนได้สัมผัสถ,ถึงท่านว่ามีความจริงใจในการเทศนามากเลยครับผมได้อ่านหนังสือเรื่องสัจจะต่อความดีอนุภาพพิโรครับ <_" S 2> คิดในใจเลยครับว่าถ้ามีโอกาสจะส่งหนังสือเล่มนั้นไปให้ยมแม่ที่บ้านนานครับ <_" S 2> เป็นชีรักของพเพื่อนไม่มีใครได้หอที่ไม่รู้จักท่านเลยนะครับมาทุกครั้งนี่ท่านจะพูดเรื่องใส่บาตผมก็โชคดีจะได้ใส่บาตท,ทุกวันสิ่งที่ได้ตอบแทนมามันจะเป็นรางวัลหรืออะไรไม่ได้สนใจแต่สนใจว่าคนที่จะรับสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเขาพอใจไหมเหมือนที่ท่านตำนะ ก็ยังอยู่บนเส้นทางพัฒนาเหมือนกันหล,หลายท่านน,น,นะครับแต่อย่างน้อยวันนี้ผมเชื่อว่าผมมีสติมากขึ้นแล้วถ้าไม่เจอหลวงพ่อตาก็คงไปนรกแน่นอนครับร้องไห้ไปเจอเทศเข้ากันเดียวนะ่ยหัวเราะได้ทุกครั้งเป็นพ่อเป็นครูเป็นผู้นํา ให้ความอบอุ่นไปอยู่สาหารัฐอเมริกามาถึง14ปีนะครับลูกๆทั้ง3คนเนี่ยไม่เคยได้พบหลวงพ่อตาชีโบเลยนะครับคำสอนของหลวงพ่อเนี่ยเข้ามาในใจของเราก็ตามแต่ว่าก็ไม่เหมือนกับเราได้เข้ามากราบที่เท้าของท่านจริงๆ รรที่หลวงพี่เอามาใช้เนี่ยคือคือรักความรู้กระหายความรู้แล้วค้นคว้าพระไตรปิฎกที่อ่านไม่ใช่สิบรอบยี่สิบรอบแปดสิบรอบร้อยรอบแล้วท่านก็คิดไม่ใช่แค่อ่านอ่านจับประเด็นคิดแล้วท่านก็เอามาต่อยอดว่าแล้วมันจะเอามาฝึกเป็นบทฝึกแก้ไขนิสัยคนได้อย่างไรแล้วท่านก็มีความสุข ัสิ่งนน้ในการดูแลสถานที่หรือดูแลวัดดูแลอารามแห่งนี้เนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะนำพาไปดูทุกที่ทุกสถานที่นะ่ลุยไปทุกที่เลยท่านค้นด้วยคว้าด้วยแล้วนำมาใช้ด้วยสามารถที่จะส่งสอนลูกพระลูกเนรลูกบาศกลูกบาศกาะแล้วก็ช่องทางหนึ่งที่จะท่านจะบอกเราเสมอว่าให้เอาเงาทับงาน ฉะนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องมีฉันทะวิยะจิตตะและวิมังสาในการดูแลอารามแห่งนี้ก็คือศรัทธารักษาศรัทธาของญาติโยมโดยการใช้อารามแห่งนี้คุ้มค่าสนองคุณของข้าวปลาอาหารญาติโยมที่ได้บริจาคให้มาบริโภคมีเรี่ยวมีแรงในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมออตอนที่่ันอยู่มัธยมนะฮะน้องสือห้องสมุดประชาชนนนะคะ อ่านทุกเล่มในห้องสมุดประชาชนนะทั้งพระไตรปิฎกทั้งหนังสือธรรมะอะไร,ะไร,ะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่ายืมมาหมดก็เป็นคนทําจริงอะตั้งใจทําอะไรแล้วทําจริงเหมือนจังที่ท่านชอบพูดว่าตอนที่อยู่วัร,รมกายอะ่ะไม่ซู้ไม่หนีทาดีเรื่อยไปแลท่านก็บอกว่ามันม้อเรอ่าต้องมีอากา ปฏิบัติมักมีองค์แปดเข้าไปแล้วใจมันจะนิ่งใจมันจะไม่เชี่ยวไม่วกแวกตอนอยู่หอด้วยกันเรื่องธรรมะเรื่องควรรู้เรื่องควรปฏิบัติเนี่ยก็เริ่มเริ่มเหมือนแนะนำเหมือนสอนสอนเพื่อนๆจะเห็นว่าหลวงพ่อพูดอยู่เราไม่คิดร้ายอะไรใครก็อาจมีศัตรูได้แต่เราก็มีความสุขซึ่งผมคิดว่า เรื่องการฝึกจิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญผมเองเนี่ยก็ตั้งแต่รับราชการเหมือนกันผมก็ยึดยึดหลักเนี่ยเวลาเวลาทำงานคือเวลาทำอะไรเนี่ยบางทีท้อไหมท้อนะคะแต่ก็มักจะถอยแต่ไม่ใช่ทอ้อถอยนะถอยเพื่อไปตั้งหลักนะราาเราเห็นตัวอย่างจากท่านว่าเรามีต้นแบบ ที่เป็นเพื่อนที่ดูแลเรามาแล้วทำไมเราไม่สู้เหมือนท่านละ่ะอันนี้จะอยู่อยู่ในใจตลอดไปโดนบักต่แล้วลูกขึ้นสอบฟิสิกส์เ่ยสอบอไม่ได้เนยครับโอ้โหฟิสิกส์เลยตกเลยเป็นชีรักของพเพื่อนไม่มีใครได้หอที่ไม่รู้จักท่านเลยนะพอท่านพูดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเอ๊ะตั้งมุ่งมั่นจริงๆในพระพุทธศาสนาที่จะสั่งสอนเพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเยี่ยมสนุกสนานนะ ถ้าจะมีสิ่งเลยอันพันละน้อยในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของการสร้างบุญนะครับบ้านสร้างแล้วเป็นยังไงไงต่างมันก็ทำให้ได้คิดดีเป็นพ่อเป็นครูเป็นผู้นำสามอย่างเลยแล้วก็เป็นคนที่ให้ความอบอุ่น ท่านเห็นทุกข์ของลูกอะใส่เลยตัวสะอาดเนี่ยมันมาจากใจสะอาดก่อนถ้าใจมันไม่สะอาดเนี่ยหยาบมันก็จะไม่สะอาดแต่คนข้างนอกเขาจะเข้าใจได้ยังไงก็ต้องไปให้เข้าสะอาดที่หยาบก่อนถึงจะมาสะอาดข้างในได้ไม่ได้จะช่วยแต่พ่อลูกท่านนะตัองอ้งใจจะช่วยไปทั้งหมดเลยหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตบางช่วงนั้นไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่มันก็เลยเกิดคำถามในใจว่าอะไรคือผู้ใหญ่สิ่งที่ได้ จากมีพ่อเนี่ยก็คือว่าคําว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคําสั้นจริงๆจริงๆสมัยก่อนเขาใช้คําว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องมีคุณธรรมประจําใจนะอ๋อก็ต้องเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีธรรมะประจําใจนั่นเองผมก็ยังอยู่บนเส้นทางพัฒนาเหมือนกันหลายท่านนะครับแต่อย่างน้อยวันนี้ผมเชื่อว่าผมมีสติมากขึ้นแล้วถ้าไม่เจอหลวงพ่อตาเนี่ยก็คงไปนรกแน่นอนครับ ร้องไห้ไปเจอเทศเข้ากันเดียวเนะี่ยหัวเราะได้ทุกครั้งหลุงพ่อทตะเนี่ยสอนแล้วก็ให้ประโยชน์ที่เปลี่ยนแปลงมาได้ก็คือคําสอนของลุงพ่อทุกอย่างหลุงพ่อบอกว่ามาถึงท่านนะ่ะถ้าไม่ดีอยู่กับท่านไม่ได้เมื่อมันดีแล้วก็ว่ามันจิติมันว่ามันให้มันดีจนไม่มีที่ติ พยงบอกว่าพยงมีครูบาอาจารย์ดีพยงสมปรารถนาทุกเรื่องพยงเกิดมาที่อยากได้พยงได้หมดแล้วตอนนี้ในครั้งนี้เนี่ยกลับมาเป็นครั้งแรกในรอบ14ปีนะฮะซึ่งลูกๆทุกคนผมทั้งภรรยาเนี่ยประทับใจมากๆครับเรื่องที่หลวงพ่อสอนนะครับรู้สึกประทับใจที่สุดเลยคือท่านไม่เคยเถียงครูบาอาจารย์หรือว่าโยมพ่อโยมแม่เลยสักครั้งเดียวนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ลูกเนี่ยได้นำออกไปใช้ในครอบครัวครับมันทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันงดงามมากๆเพราะว่ามันทำให้ลูกๆเองเนี่ยมีความน่ารักครับในการเข้าหาพ่อแม่ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยลดความขัดแยง้งแล้วก็แก้ปัญหาในครอบครัวได้อย่างหมดจดแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับจากการเดินตามรอยเท้าของหลวงพ่อแท้ๆเลยครับ ได้อ่านหนังสือเรื่องสัจจะต่อความดีอนุภาพพิกโลกครับพอผมอ่านเสร็จผมก็ได้ยินจากท่านมาให้มันอรรลบความเพียรผมก็เอาไปประพฤติปฏิบัติครับคิดในใจเลยครับว่าถ้ามีโอกาสจกส่งหนังสือเล่มนั้นไปให้ยมแม่ที่บ้านอ่านครับแล้วสามเรนรได้สัมผัสถึงท่านว่ามีความจริงใจในการเทศนามากเลยครับหลวงพ่อท่านให้โอวาทไว้ว่ามีอยู่3มอย่างก็คือพลาดผิด และชั่วครับเป็นครั้งแรกที่เราทําเราไม่รู้ก็ถือว่าเป็นพลาดครับส่วนถ้าเรายังรู้ว่าเราพลาดไปแล้วยังไปทํารอบที่สองก็ถือว่าเป็นการผิดครับแต่ถ้าเรายังรู้ว่าเราผิดแล้วยังทํามันซ้ําๆบ่อยๆก็ถือว่าเป็นความชั่วเลยครับเพราะว่าเราไม่รู้จักสั่งสอนตักเตือนตัวเองสําักเองก็มาปรับใช้ ให้หลวงพ่อสุกกายสุกใจทั้งหลับทั้งตื่นยืนเดินนั่งนอนความแข็งแรงเนี่ยมันจะทําให้ลูกๆได้มีความกระจ่างในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกมิติขอให้หลวงพ่อแข็งแรงแข็งแรงนะครับถ้าเขามากราบหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อก็คงอยู่ให้เขากราบได้ทุกโอกาสนะคะชั้นร้อยห้าสิบปีหลวงพ่อต้องเกินไปกว่านั้นแล้วระหว่างนั้นต้องแข็งแรงอย่างนี้ไม่มีใครแทน เป็นที่พึ่งของทั้งประชาชนพระเนนทั้งหลายทั้งโลกนี้ช่วยกันด้วยนะช่วยคำสอนท่านเนี่ยช่วยกันเผยแพร่ต่อไปนะครับขอทุกท่านวยครับขอท่านย,ยืนยืนนานท่านทำสิ่งดีๆมาตลอดก็เชื่อว่าจะได้รับสิ่งดีๆตลอดไปอวยพรให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายกลับคืนแข็งแรงที่สุดเต่าที่จะทำได้ มีอายุไขยืนยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ให้หลวงพ่อเข้มแข็งเป็นตัวอย่างแนวหน้าเป็นมิ่งขวัญให้กับลูกๆหลวงพ่อคือแรงบันดาลใจนะครับที่ยิ่งใหญ่คือต้นบุญต้นแปบให้กับลูกๆนะครับในการสร้างบรารมีไม่ว่าจะเป็นแถวที่สองหรือแถวที่3ามเนี่ยต่อๆไปนะครับ ไม่มีความรุ่งเรืองความเจริญในพระพุทธศาสนาโลกภัยอย่าได้ทำหาพยาอันตรายอย่าได้เบียดเบียนขออำนาจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระอ,องค์ขออำนาจของพระปัจเเกพุเจ,จ้าพระอารหันตเจ้าทุกลูกขอให้หลวงพ่อได้อยู่ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะครับ